ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยม อีกเช่นเคยคุณโยม แล้วก็ อากาศก็คงยังหนาว นะ เพราะฉะนั้นเมื่ออากาศหนาวก็ต้องทำร่างกายให้อบอุ่น นะโดยเฉพาะญาติโยมที่มีอายุ ก็เป็นห่วงนะโยมเนาะ อากาศหนาวเนี่ย บางคน ที่ไม่มีลูกหลานดูแล ก็จะลำบาก ถ้ามีลูกมีหลานคอยดูแล ก็จะ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าถึงแม้จะเป็นคนแก่ แต่ว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นวันนี้ เอาเรื่องเบาๆมาเล่าให้ญาติโยมได้ฟังเป็นข้อคิด เป็นคติธรรม โยมฟังไปโยมก็คิดตามไปก็แล้วกันนะ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า คุณยายคนหนึ่ง พลัดหลงเข้าไปในห้องสัมมนาของเหล่าด็อกเตอร์ บนเวทีเนี่ยมีด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง กำลังเอ่ย ถาม ผู้ที่เข้าร่วมสนทนาว่า เม็ดฝนที่ตกจากฟ้า ที่สูงและตกมาด้วยความเร็วสูง จะทำให้คนได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายถึงแก่ชีวิตหรือไม่ เมื่อสิ้นเสียงคำถาม ภายในห้องประชุมก็ อื้ออึงต่างก็พากันวินิจฉัย หาคำตอบ บ้างก็หาค่าความเร็วของเม็ดฝน บ้างก็หา มวลน้ำหนัก ของเม็ดฝน แล้วก็มีอะไรต่อมีอะไรที่เยอะแยะแตกต่างกันไป เพราะว่าต่างคนก็ ต่างมีความคิดใช่ไหมโยม ทีนี้เมื่อต่างคนก็ต่างมีความคิดเป็นเช่นนี้แล้ว คุณยายมองดู อยู่สักพัก ก็คว้าไมโครโฟน ที่โพเดียมออกมาพูดว่า พวกคุณไม่เคยตากฝนเหรอ สิ้นเสียงของคุณยายห้องทั้งห้องเงียบกริบ ทุกคนต่างพา กันพยักหน้าบอกว่าใช่ใช่ พวกเราก็เคยโดนฝนนี่นา เรื่องนี้ก็สะกิดใจว่าความรู้เนี่ย อาจสร้าง วิธีคิด เรียกว่าหลากหลายเลยทีเดียวเชียว แต่ประสบการณ์ก็คือความสามารถ ทำให้เราแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นโยม คำพูดเห็นไหม ยายไปพูดในห้องของด็อกเตอร์ นะ พูดว่า อะไรพวกคุณ ไม่เคยตากฝนเหรอเท่านั้นเนี่ย ด็อกเตอร์ทั้งหลายได้ข้อคิดเลย นี่ไปพูดในกลุ่มของด็อกเตอร์นะโยมนะ ถ้าไปพูดในกลุ่มของคนที่ไม่ใช่ด็อกเตอร์ เป็นคนไม่มีความรู้หรือว่าเป็นอันธพาล ปัญหานี่เกิดเลย ว่าเอ๊ยยายคนนี้มายุ่งเรื่องอะไรใช่ไหมโยม แต่คนที่มีความรู้เนี่ย พอ ใครพูดอะไรเนี่ยเขาฟังก่อน ฟังแล้วคิดก็จะเกิดฤทธิ์ทางปัญญา นี่เป็นอย่างนั้น อันนี้เรื่องหนึ่ง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ชายหนุ่ม ซื้อปลามาจากตลาด เขาบอกภรรยาว่าที่รักผมซื้อปลามา คุณช่วยทอดให้หน่อยนะ ผมจะไปดูหนังสักเรื่องหนึ่ง และจะกลับมากิน เมื่อภรรยาได้ยินว่าสามีจะไปดูหนังก็เอ่ยขึ้นว่า ฉันไปดูด้วย ชายหนุ่มได้ตอบกลับไปว่าอย่าไปเลย คุณอยู่ทำกับข้าวที่นี่ ค่าตั๋วก็แพง ผมไปดูคนเดียวเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟัง พร้อมทานปลาที่คุณทำว่าอย่างนั้น เมื่อชายหนุ่มกลับมาจากดูหนัง ก็เดินเข้าไปในห้องครัว แล้วก็ถามภรรยาว่าคุณทอดปลาอยู่ที่ไหน ภรรยาสาวนั่งอ่านหนังสือด้วยอาการสงบแล้วก็ตอบว่า ฉันกินหมดแล้ว มานั่งใกล้ๆฉันเลยคุณ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าปลามันอร่อยแบบไหน <laughs> เห็นไหมโยม เรื่องนี้ก็เป็นคติธรรมนะ เป็นคติธรรมสอนให้รู้ว่าเราเนี่ยปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร เขาก็จะปฏิบัติต่อเราอย่างนั้น โยม อ้าว สองเรื่องแล้วไวไหมโยมวันนี้ เอาเรื่องที่สาม การตอกเส้น คือตอกเส้นหนึ่งเนี่ย มันตกอยู่บนถนน โยมรู้จักตอกไหม ถ้าคนอายุมากๆก็คงจะรู้จักตอกนะ ก็คือไม้ไผ่ที่เขาเอามาจากสานอะไรได้เนี่ย สานทะลอมสานอะไรพวกนี้ แต่โยมรุ่นเก่าๆก็คงจะรู้จักตอก แต่เด็กสมัยใหม่นี่ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วโยม อย่าว่าแต่ทำรู้จักยังไม่รู้จัก จักตอกเนี่ยบางคนก็จักไม่เป็นนะโยมนะ ดีไม่ดีไปจักกับมือของตัวเองขึ้นนะ สาเหตุที่พูดได้เพราะว่ามีประสบการณ์โยม <laughs> สมัยก่อนที่อยู่วัดตาลพาเป็นเณรเนี่ยก็จักตอก จักอีท่าไหนไม่รู้ มีดมันมาเข้าที่หัวแม่มือเลย อ้าว อันนี้ตอกเส้นหนึ่งเนี่ยถ้ามันตกอยู่บนถนน มันก็คือขยะ หากนำผูกอยู่กับ ผักกาดขาว ก็มีค่าเท่ากับ การร้อยผักกาดขาวเนี่ย หากมันผูกอยู่กับ ซุ้มดอกไม้ มันก็มีค่าเท่ากับ ของประดับสำคัญก็คือ เราอยู่กับใครโยม สำคัญว่าเราอยู่กับใครมันก็ตอกนั้นไปอยู่กับใคร ตอกก็คือหมายถึงตัวเรา เรื่องนี้ก็ให้ญาติโยมได้คิดว่า อยู่กับคน ที่ไม่เหมือนกัน ย่อมเกิดคุณค่าที่แตกต่างกัน เวทีที่ยืนต่างกันค่าตัวก็ต่างกัน อยู่ใกล้ชิดกัน คนที่ประสบการณ์ ที่มีประสบความสำเร็จ และชีวิตของคนนั้นก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นโยมก็ต้องสอนลูกสอนหลานว่า จะดีจะชั่วเนี่ยอยู่ที่การคบคน นะพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสในเรื่องของ มงคลสูตรว่า อเสวนาจะพารานังบัณฑิตานันจะเสวนา คือการคบคนนี่สำคัญ เราไปอยู่กับใครเราก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไปอยู่กับคนที่เขาเก่งเราก็จะเก่งครึ่งหนึ่งของเขา ถ้าคนเราไปอยู่กับคนที่โง่เราก็จะโง่กว่าเขาถึง2 เท่านะโยม คนโบราณเขาว่าไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอนลูกสอนหลานให้รู้จักเลือกสถานที่อยู่ ให้เหมาะสม นะไม่งั้นเดี๋ยวอายนกนะโยมนะ นกมันยังรู้จักหาที่อาศัยหาที่ทำรัง แม้แต่ว่านกพิราบนี่สิโยมเอ้ย มันไม่ยอมไปหาที่ทำรังที่ต้นไม้อะทำไมเป็นอย่างนั้นนะนกชนิดชนีเนี่ยโยม มันมาทำรังที่พระอุโบสถ ที่พระวิหารที่กุฏิทั้งนั้นนะโยม พอมันมาทำรังแล้วมันไม่ได้ทำรังอยู่เฉยๆ ถ้ามันแค่ทำรังอาศัยนอนอยู่เฉยๆเราก็ไม่ว่าอะไรมาหรอกโยม แต่แม่ สัตว์พวกนี้เนรคุณเนี่ยไม่รู้จักคุณ มากินมานอนบนพระอุโบสถ ทำรังเรียบร้อย ยังไม่พอยัง ขี้รถพระอุโบสถอีกโยมเอ้ย พระอุโบสถเพิ่งจะสร้างใหม่ๆนะโยม มีแต่ขี้นกทั้งนั้นเลยไม่รู้จะทำยังไง ใครมีวิธีบ้างโยม หลวงนานี่ใช้หลายวิธีแล้ว ใช้งูก็แล้วใช้นกอินทรีก็แล้ว ใช้ยาไล่นก ก็แล้วโยม มันได้แป๊บเดียว สงสัยมันไปเรียนนั่นอะไรมาจบปริญญาตรีมามันน่า จะเป็นอย่างนั้นมั้งโยม มันถึงฉลาดจังเลยโยม เอานกมานานๆไปมันก็รู้ว่าเป็นนกปลอม เอางูไปวางนานๆไปมันก็รู้ว่างูปลอม มันก็ขี้รดหัวงูเลย <laughs> เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ปัญหาแทบทุกวัดก็เจอปัญหา จะใช้วิธีที่โยมบอกก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าพระทำไม่ได้ แต่พระทำไปแล้วเดี๋ยวโยมเห็นขึ้นก็หาว่าพระโหดร้าย <laughs> ไม่มีเมตตา ก็เลยต้องมานั่งล้างขี้นกกวาดขี้นกแซะขี้นกกันอยู่ทุกวันนี้ แทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็มัวมานั่งกวาดขี้นกเก็บขี้นกกัน โอ้ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะโยมกวาดวันนี้นะตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าไปดูเหอะ เต็มอีกเหมือนเดิม เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวสองตัวนะโยม เป็นฝูงเลย แล้วก็ไม่มีการคุมกำเนิดนะโยมเนาะ น่าจะมีสัตวแพทย์ ของเมืองไทยเนี่ยเข้ามาช่วย เรื่องคุมกำเนิดดีมั้งนะโยม จับนกทำหมันดีไหมมันจะได้ไม่เผยแพร่ ฝากไปถึง อะไรอ่ะ ไปถึงใครที่มีความรับผิดชอบเรื่องนี้ ช่วยวัดกันหน่อยเถอะโยม แม้ปัญหาเยอะแท้ มันขี้กองกองเขาไว้ มีวัดแห่งหนึ่งในอำเภอสวรรคโลกก็ไม่บอกก็วัดไหนโยม มันเข้าไปในฝ้าเนาะ ฝ้ามันรั่วเป็นรูอ่ะมันก็เข้าไปนอนกันในนั้น แล้วมันไม่นอนเฉยๆมันขี้ด้วยขี้ด้วย ก็นี่มันก็หนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น อันนี้ฝนตก มันก็น้ำก็ลงมาในนั้นมันก็ขี้นกมันก็อุ้มน้ำเข้าไว้ นักเข้านักเข้าฟ้าล่วงมาเบลอลงมาเลยโยมล่วงมาทั้งแผ่นนะ ใส่หัวพระเลยโยมเอ้ย ดีนะเป็นพระพุทธรูป หลวงพ่อ เอาเศียรที่แหลมๆนะรับเขาไว้แทงทะลุเลย เนี่ยดีนะใส่หัวพระพุทธรูป แล้วใส่หัวพระสงฆ์เนี่ยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะโยม แม่มันหนักเลยมันเป็นแผ่นอะไรก็เรียกแผ่น เรียบอะนะ ไม่ใช่ยิบซ้ำมั้ง มันเป็นเหมือนแผ่นใน ตาช่างสมัยก่อนอะ ที่เขามาทำฝาได้ทำฝ้าได้นะ เป็นอย่างนั้น ไม่รู้ว่าใครจะดูแลเนาะ เอาต่อไป เรื่องสุดท้ายแล้วเนี่ยดูเวลาแล้ว ตอนที่เอนทราน ก็มีคนคนหนึ่งบอกสอบไม่ติดมหาลัยใดเลย เพื่อนของแม่ มาคุยให้แม่ฟังว่างั้นเถอะ ลูกชาย ของแกสอบติดมหาลัยชื่อดัง แม่แกภูมิใจพิลึกพี่ลือ แกภูมิใจลูกชายแกมาก ส่วนคนที่สอบไม่ติดก็จึงออกหางานทำ ผ่านไปไม่กี่ปี เพื่อนของแม่มาเล่าให้ลูกชายฟังว่า ลูกชาย ของแกเนี่ยจบด็อกเตอร์แล้ว ตอนนี้ทำงานเป็นอาจารย์ ที่มหาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยมหาวิทยาลัยเนาะ เดี๋ยวบอกมหาลัยเดี๋ยวโดนอาจารย์ว่าอีกพูดไม่ถูกว่างั้น นะก็เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เงินเดือน 30,000 กว่าบาท แล้วก็มาถามแม่บอกแล้วลูกชายของเธอล่ะ ตอนนี้ทำงานอะไร เรียนจบที่ไหน แม่ก็เลยบอกอ๋อ ตอนนี้ไอ้หนูของข้าเนี่ย มันเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ เงินเดือนไม่มีหรอก เพราะเป็นเงินของมันทั้งหมด แม่ของเขาก็ตอบออกไปอย่างนั้น เรื่องนี้ก็ได้ข้อคิดว่าการที่เราเนี่ยไม่ต้องจบมหาวิทยาลัยก็ได้ ถ้าไม่งอมืองอเท้า ไม่ต้องงอมืองอเท้า คนเราจบมาจบสูงขนาดไหนถ้ามัวเลือกงาน คนเรามีกี่ประเภทนะหัวไวใจสู้ขอดูที่ท่าเบิ่งตาลังเลหันเหหัวดื้องอมืองอเท้า ไม่เอาไหนเลย อ้าวโยมลองพิจารณาลูกของโยมที่ ลูกของโยมมาเป็นคนหัวไวใจสู้ไหม หรือว่าเป็นคนขอดูทีท่า หรือว่าเป็นคนเบิ่งตาลังเล หรือว่าเป็นคนหันเหหัวดื้อ หรือว่าเป็นคนงอมืองอเท้า หรือว่าเป็นคนไม่เอาไหนเลย หมดเลยโยม ใครจะบอกใครจะสอนใครจะว่าอะไรนี่ว่าไม่ได้บอกไม่ได้สอนไม่ได้ นะเป็นทำตัวเป็นชาล้นถ้วยไปแล้วหมดท่าโยม นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อคิดแก่ญาติโยม เล่ามาครบหมดทั้งสี่เรื่องวันนี้ ตั้งใจจะเล่าให้โยมฟังแค่สี่เรื่อง สาเหตุที่เล่าได้สี่เรื่องก็เพราะว่านึกได้สี่เรื่อง ถ้าจะเล่าต่อไปมันอีกเรื่องหนึ่งก็มีไม่ใช่ไม่มีนะโยมนะ บวชนานเนี่ยนิทานเยอะ แต่ก็นี่ถ้าเล่าไปมันมีแต่เรื่องยาวๆไอ้เรื่องยาวๆพอมาสรุปให้มันสั้นๆมันก็ไม่ค่อยเข้าใจอย่างนะโยมนะ เรื่องราวที่มันยาวแล้วเรามาสรุปให้มันสั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของ ง่ายไอ้มันทำทำได้แต่ก็เกรงว่า โยมที่ฟังแล้วนี่ก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะ อ้าวโยม ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้หมดเวลาแล้ว ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะโยมนะ ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังเสียงอยู่ในขณะนี้ จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร